น้องเท่เนอะทุกคนทำสีผมแล้วก็ตัดผม สีผมนี้เท่เหมือนกันนะ ดูดีอ่ะ น่ารักดี สวย คือด้วยลุคการแต่งตัวเสื้อผ้าหน้าผมอ่ะดูดีไปหมดอ่ะ เด็กเนิร์ดจ้า มาในเด็กเนิร์ด ด้วยใส่แว่นเนาะใดๆพี่ FC ก็จะวิ่งสองงาน มีอะไรฝากถึงนุกไหมอะไรอย่างเงี้ย น้องก็ฝากให้เดินทางปลอดภัย ความน่ารักของนาง ดูขี้เล่นดูดื้ออะทุกคน อยู่ไม่เป็นสุข นางอยู่ไม่เป็นสุข น่ารัก ทุกคนสังเกตดู FC นุกปายอ่ะ ไม่มีเด็กๆค่ะ มีแต่วัยแบบเหมือนบุ๋มอย่างเงี้ย วัยพวกเราอย่างเงี้ย วัยกลางคนอย่างเงี้ย มีแต่วัยที่แบบมีครอบครัวแล้วดูสิทุกคน ลูกน่ารักออกจ้า เป็นสาวแล้วไงเดี๋ยวนี้ อุ๊ย เราพูดไม่ได้นะ พูดได้คนเดียวคือเธอนั้นโดนจ้ะ นุกพูดได้คนเดียวเรื่องสวยเรื่องเป็นสาวเรื่องนางงามอะไรเงี้ย พูดให้คนเดียว พวกเราพูดอ่ะ เดี๋ยวก็โดนขังอ่ะ ขังลืมเลยนะ
เพลงนี้เหรอ เพราะฉะนั้นอยากให้มาทำ
ไปร้องเพลงนี้เหรอ
น่ารักมากจริงๆนะคะ ใครแบบชอบเขียนเขียนวาดรูปสวยๆนะคะ ก็สามารถที่จะมา ได้นะคะ
ร้อนในอีกรอบเหรอ
น่ารักจริงๆและอันนี้ถือว่าเป็นไฮไลท์ของงานกิจกรรม GLO ของเรา
ขอร้อนในอีกรอบได้ไหม
Voice of Tree ค่ะ
ขอร้อนในอีกรอบนึง
คือต้นไม้เสียงแห่งการให้นะคะเราจะเห็นได้ว่ามันเป็นต้นไม้ที่สวยงามเหลือเกินเพราะ คือสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ไม่ใช่งวดนี้นะคะ คือถ้าใครเก็บไปนะคะถึงเลขถูกนะคะ ก็ไม่ได้รางวัลเพราะ
มีอาการ
ก่อนหน้านี้นะคะไปซื้อกันเนาะไม่ใช่มาเด็ดตรงนี้ไปนี่มันเป็นการให้นะคะซึ่งนอกจากมันเก๋
อาการคือมี ดนตรีในหัวใจ
พลิกมานะคะด้านหลังเนี่ยเราจะเห็นนะคะว่า
โอ้ยตาคักแม่อ๋อใส่เสื้อสีเขียวมาด้วยเหรอ สีเขียวเหนียวซับ รู้ไหมว่าปายชอบสีเขียวมากเลยนะแม่ บ้านคฤหาสน์เป็นหลังสีเขียวทั้งหลังเลย จะเป็นคนคักเนาะนึกว่าชอบสีเหลือง
มองไม่เห็น
อ๋อผมไม่ได้ชอบสีเหลืองครับ อ๋อเห็นสีเหลืองก็ชอบสีเขียว อะไรนะครับ กระเป๋าเดินทางก็ยังเขียวเลย แม่ เจ้านี่
แบบนี้ไปเลยนี่สวยรอบนึง
เดี๋ยวบอกเลยตอนนี้แหละ
เลขอะไรอ่ะปาย
หวยออก58ออกมาได้ไง
ครับ
ไม่ออก59เลย
ใช่ถ้า59
ออก59เลย
ใช่
สลากกินแบ่งรัฐบาลไทย
จะไม่มีที่ต้องน่าค้นหา นะคะเห็นไหมรู้สึกรู้อาที่แล้วคนอยากได้นะคะมันคือสิ่งที่เราจำเป็นต้องได้จริงๆนะคะ
สลากกินแบ่งรัฐบาลไทย โอ้ย
แม่
มาแต่มาไกลเลยจะมาขอของขวัญของไอ้
เพลงนี้ธนดลเพลงอะไร ของขวัญของอ้ายหน่อย
ผมหูดีนะครับ ลองพูดมาก็ได้สักคนข้างหลังอ่ะผมได้ยินเลยปุ๊บปั๊บปั๊บปั๊บปุ๊บปุ๊บ
แหมที่เพลงเนี้ยหูดีเลย
ไม่ได้ใส่ใจหูไม่ได้ยินเอง
ใส่ใจแหละโอ้ย
บางคนอัพทวิตอัพ TikTok ไกลๆหน่อยผมก็ได้เห็นเองเฉยๆเลย
เออ
แม่
อย่าข้ามเราไปสิ
อย่าไปทำอย่างนั้น
ทำอะไรล่ะ จะให้เราทำยังไง
ปัดผมเวลาปัดผมค่อยปัดที่ครึ่งนิ้ว อย่าไปปัดเยอะ
เจอกันเพิ่งมา พี่จอยไม่ปล่อยเรามาสักที
เดี๋ยวเราจัดการ
เราไปส่งผู้ชายเผื่อนะ
ใช่ ตามไป อ๋อผมไม่ได้ชอบสีเหลืองครับ อ๋อเห็นสีเหลืองก็ชอบเขียว อะไรนะครับ
แหมเห็นสีเหลืองชอบสีเขียว
กระเป๋าเดินทางก็ยังเขียวเลย แม่ เจ้านี่
เขียวน้ำใจอ่ะ
รั้วบ้านป้าก็สีเขียวทำไมผมต้องรู้ด้วยนี่ว่ารั้วบ้านป้าสีเขียว เอ้า อ๋อใช่ครับบ้านสีเขียวเหนียวซับครับอ่ะ ต่อล้อต่อเถียงเสร็จแล้วครับเดี๋ยวขออนุญาตร้องผลงานเพลงของตัวเองแล้วกันนะครับ แล้วก็ คือเมื่อวาน หวยเพิ่งออกไปครับสลากกินแบ่งรัฐบาลเพิ่งออกไป
โอเค lottery ใช้คำว่า
เย่ลอตเตอรี่เพิ่งออกไปครับผมก็
วิ่งออกไปแล้วเป็นไง
รู้สึกตื่นเต้นมากที่ได้มาวันนี้
ถูกไหมคะ
ถูกครับ
ถูกอะไร
ถูกกิน
นี่ไงไม่เป็นไรเนาะเราให้ความหวังได้อยู่เหมือนกับนี่ไงคะสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลของเราให้โอกาสให้ความหวังและให้ความสุขนะคะอ่ะ
งวดหน้าขออนุญาตไปหมุนสลากกินแบ่งรัฐบาลได้ไหมครับ
ยินดี
ขอบคุณครับ
พูดแล้วนะแบบแล้วแบบมีเลขโปรดไหมคะล็อกเลขได้ไหม ไม่ได้เนาะ เอาต้องลองไปดู
ต้องลอง
ต้องลองไปดูไปหมุนก่อน
จะได้บอกแฟนคลับได้ว่าล็อกได้จริงหรือเปล่า
นี่ไงเนาะเขาต้องพิสูจน์ด้วยตัวเองเนาะ ว่าแบบล็อกได้หรือล็อกไม่ได้ แต่งวดนั้นเลยนะขายดีแน่นอนนะคะ ขายดีแน่นอนนะคะโอเคขอบคุณคุณตุ้มทองมากเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
นี่ที่ขึ้นมานะคะเป็นตัวแทนของ GLO นะคะสุดยอดแล้วนะคะวันนี้ก็คือทั้ง